หลังจากที่เราเจอพี่โตเต้นการใส่เอฟเฟกต์ขั้นเทพแล้วก็ตดของนิโค และทิ้งท้ายด้วยเจ้าแมวบื้อจอมกวนก็ถึงเวลาที่ต้องเล่นต่อแล้วล่ะ
รอแป๊บ
และนี่ก็คือทางที่เราควรไปอะนะซึ่งมันจะ มึงเล่นกูอย่างนี้เลยเหรอ ไม่คิดว่าเกมแบบนี้จะมี jump scare ด้วย โอ้อะไรวะน่ะ ทีวี เอ๊ ไม่มีช่องสัญญาณเลยอะแต่ว่าถ้าดูดีๆมันน่าจะมีอะไรอยู่นะ อย่าลืมไปรับชมการ live stream ของผมที่ Nimo TV ทุกวันเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะอ่ะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยขอบคุณมากครับผม ไลฟ์ทุกวันนะเฮ้ยมาดูกันเยอะๆ เป็นไงเนียนไหม
รอแป๊บ
เอ็งจะหือกับพี่ได้ยังไงฟาดเขาให้ ลงไปนอนกับพื้นเลยนะน้องมานี่ฉันยังต่อของผมไม่เสร็จ ฟาดขึ้นกาอากาศก็ลงมาอีกทีนึงมาเรียงตัวกันเลยดีกว่า โอแมทเรงเอสก็มาจังหวะนี้ฟาด ลัวเข้าไปก่อนอ่ะฮะ มันจะตีเฮ้ยหลบกูหลบแล้วนะแม่งเวลาหลบเลยไม่เคย เคียวมึงกว้างนักใช่ไหมเคียวเนี่ยอ้าว ฮันแหน่ฮันแหน่ จะฟาดพี่เร็วไป300 ปี เรียบร้อย เฮ้ย เอาตัวออกไปจากที่นี่เถอะ
ตอนนี้คุณมาถึงสุดทางของด่านแล้วนะครับ
ว่าง่ายๆคือเรากำลังเจอบอสไฟท์นั่นเองใช่หรือโย มึงไม่เจ็บบ้างเหรอ
Somebody call a doctor?
I'm gay. เปิดบอสแรกตัวมวยใหญ่เกินไปแล้วเนี่ย ดีนะมีเกอร์บิล่าเอาไว้หลบได้ดูดิว่าจะกวาดอุ้ยจะโอ้โหมันชกพื้นฮะ มองไม่เห็นตัวแล้วสิ ชกมาแล้วหลบปุ๊บไม่โดนโอ้โหมีเกอร์บิล่านี่ อยู่ไม่ต้องยืนพื้นเฮ้ยสหายมองไปทางไหนน่ะฉันอยู่นี่เอาโอ้โดดโอ้โดดสูง เย้ย อ๋อลงมาข้างล่างเป็นตูน่าจะโดนหินทับตายแล้วอย่าโยนของอย่าโยนของอุ้ย มึงโยนของไอ้นี่ใส่พี่ดิพ่อแม่งสั่งโยนของเหรอฮะ ฟาดเขาให้หักเขา แค่เผลอตัวไปหน่อยนะอย่าเพิ่งได้ใจไปเลย ออกขวาไงเกอร์บิล่าโอพีโคตร ตรงห่างนี่น่าจะฟันขาดได้ไม่ใช่มอนฮันถึงจะค่ายเดียวกันก็ตามแต่ อุ้ย เบ่งพลังเฮ้ยมันเบ่งพลังได้โอ้ย ชิบหายออกทางนี้ออกทางนี้ก่อน นั่นคือปกติดีใช่ไหม <laughs> บอสปักต่อหน้าต่อตาเอาหายไปไหนแล้วเนี่ย อ้าวฮัลโหลโอ้โห โอ้เอ็งนี่ก็กระโดดไม่ห่วงข้อเข่าตัวเองเลยนะโดดไปนู่นทีไปนี่ข้อเข่ามันรับน้ำหนักเยอะอุ้ยตัวอูออกขวาทันเอาจะทุบลงไปข้างหลังสบาย ต่อคอมโบได้เรื่อยๆ
ยังไม่ลองใช้ท่าชาร์จของเกอร์บิล่าเลยอะ
ว่ะมันต้องลองแล้ว อืด อู้หู เลือดลดพลึบพลึบแม่น่าจะเอามาสัก3 อันเลยนะ เอาแขนหายโอเคแต่ไม่เป็นไรเรายังมีแขนสายฟ้าที่สามารถจะ โอเคเราไม่มีแขนสายฟ้าแล้วโฮลี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูไม่มีเกอร์บิล่ากูหลบยากมากโอ้เฮ้ย ตรงนั้นเหมือนมีแขนสักอย่างเอาละผมขอเวลาแป๊บเดียวนะ หวังว่านายจะไม่ว่าอะไรฉันไปขอไปเอาแขนก่อน ตีไปตีไปอย่างนั้นล่ะ อะไรเอ่ย โอ้แม่แขนสายฟ้า สบายแล้วล่ะ
It was at this moment he knew. He fucked up.
โอ้ ทำไมนายทำอย่างนายพุ่งได้ก็ไม่บอกจะไม่มีครั้งที่สอง โอเคไม่มีครั้งที่สามก็ได้ จะทำทุบพื้นอีกแล้วทุบพื้นเจอนี่เลย ฉันฝังระเบิดไว้ที่นายแล้วเหลือแค่เวลานับถอยหลังให้นายตายอย่างช้าๆโอ้ไม่วะโมชินเดรุหลังจากนี้ฟาดหลอกฟาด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  แต่เวลาตายของเองแล้วล่ะเองจะ ถึกไปนะเนี่ยรอสุดท้ายไม่ โอ๊ตตายเถอะโอ๊ตจะอุ้ยนิดเดียว โอเค ขอจบสวยๆด้วยท่า ฟาก ตัวจบอีก ตัวฟันธรรมดาก็ได้ จบเสียที เอาละถึงเวลาพ่ายแพ้แล้ว ผลไม้นั้นต้องเป็นของฉันผลไม้อะไรวะ ฉันจะครอบครองยมโลกเองไม่ใช่มันเอ็งพูดถึงใครเนี่ยเอ้า นก จาก หรือว่าจะเป็น นั่นไง ตัวละครเอกอีกคนหนึ่งฮะ วี ทำไมเองเพิ่งมาปรากฏตัวตอนนี้อย่าบอกนะว่าจะมาลาดบอส ชัดเจน กัวโดนแล้วแหละ อู้ โอ้ว้าว สามารถสัมพันธ์เสือดำมาตีได้ด้วยโอ้ย ที่จริงอันนี้ ผมก็ทำได้นะคอยดูนะคอยดูนะ ยังปูนานีโตปูลา ออกมา นี่เป็นไง เสือดำของผมเทพปะล่ะโคตรดุเลยนะตัวเนี้ยโอเคอย่าเพิ่งโอ้ย โอ้ย
รอแป๊บ
สู่ mission ถัดไปครับผม ตอนนี้เราก็ regroup กับวีแล้ว แล้วก็อยู่ในรถนิโคกันนั่นเอง
Behold my genius. Cash first.
ขายอย่างอื่นไหม เดี๋ยวจ่ายเลย อย่ามาเยอะ เฮ้ยตูรักสันโดษมาเยอะจัง มากันเยอะนักใช่ไหม เอางี้ แม่ combo นี้ เล่นได้ทั้งวันน่ะ
เสร็จเมื่อไหร่บอกด้วยนะเดี๋ยวกูกลับมาดู
โทษโทษปุ๊บปันแล้วก็กระชากหนึ่งทีกระโดดฟาดฟาดปันฟาดลงโคตรเท่จบสวยก็ลงปังกะเอ้ยล่วงลงไปก่อนฟาดฟาดเสยขึ้นไป1 2ลงไปเท่ เฮ้ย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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า อ๋อสวัสดีแม่สาวน้อยเฮ้ยชุบ เกือบ โดด combo กลางอากาศฟาดหลัง เรียบร้อยเรกตัวหนึ่งเจอ combo 2ฟาดไม่ยั้งปุ๊บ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  จบด้วย กูไม่ใช่เจด
เดี๋ยวไอ้นี่ไม่เกี่ยวไอ้นี่ไม่เกี่ยว
โทษโทษอินไปหน่อย เฮ้ยเราพบแขนใหม่ว่า น่าจะดีชื่อพันลาย ว่าแต่ใช้ยังไงเนี่ยลอง อู้แม่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันคือ ที่กว้างอย่างนี้ไม่พลาดแน่นอนพวกเองต้องดักซุ่มตูที่ไหนสักแห่งแล้วเมื่อตูทำลายไอ้ ก้อนแดงๆนี้ พวกเองก็ต้อง ปรากฏตัวเป็นแน่แท้ นั่นไง เดาอะไรไม่เคยผิดหรอก กระผมขอต้อนรับอย่างขับสู้โดยการ จงรุกโชนให้เหมือนตัวของฉันเลย <laughs> โดนฟาดถังน้ำมันโอ้ยโคตรโง่โอ้ยจะหลบก่อนหมานี้จะฟาดพี่เร็วไปเยอะทิ่มลงไปโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะตั้งหลักคอยกำจัดทีละตัวกลางอากาศอย่างนี้แหละมี พันลาย ทีนี้เราก็เตรียมแว้น ไว้ข้างล่างแล้วก็พอมันลงมา แป๊บนึงแป๊บนึงจะเต็มแล้ว ทีนี้ ปืด มันยังไม่ตายตูบิดรอแล้วตูบิดรอแล้ว อัดและฟาดอ้าวตายซะก่อน ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้แม่เจ้า ผีกันไกล มึงจะกันได้ทุกดอกเลยแหละอีนี่เนี่ยพันลายไปก่อนเสียจังหวะเคลียร์ทางก่อนแม่งห้องโคตรแคบ อย่างนั้น ทีนี้พันลาย ซื้อเวลาก่อนผู้กันไกลมึงแข่งเนาะอ๋ออีนี่ต้องกันไกลพังก่อนถึงจะฆ่าได้เรียบร้อย มีอีกแล้วโอ้ยตายแล้วมันต้องเล่นงานกันไกลมันก่อนนะ ไปไหนวะเนี่ยฟาดฟาดปล่อยแขน <laughs> ทีนี้จบคอมโบสวยงามว่าทำไมตอนเด็กๆแม่ไม่ให้เล่นกันไกล โอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้แม่ มันยังเป็นรถอยู่ใช่ไหมเนี่ยโอเคเมื่อกี้แวะร้านค้ากูเลยได้แขนใหม่มาโอ้แม่เขาบอกเป็นแขนที่ไว้ใช้ฮิวอะนะ ซึ่งถ้ากดใช้แล้วจะเป็น โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า โอ้ว้าว เนโร หมดปัญหาการชัก เดี๋ยวมึงเอาตรงนี้เลยเหรออ๋อ
รอแป๊บ
เรามาถึง boss fight ของแมตช์นี้แล้วล่ะครับ
ก็ว่าร้านกว้างซะยิ่งกว่าไรเฮ้ยจุดโอ้โหอะไร เอ้า ปรากฏตัวดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
บอสตัวนี้มีนามว่าอาร์เทมิสครับผม
อุ้ยโอ้ยโอ้ยยิงเลยยิง เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยจ้าโอ้ยโอ้ย
What? No chit-chat or monologue? Just getting right to the point, huh?
ดูทรงแล้วน่าจะเป็นบอสที่สายยิงซะมากกว่าอุ้ยดู เข้าไปชิดตัวน่าจะไม่แย่มากฟาดลงกัน เฮ้ยโอ้ไม่ ไวด้วยไวด้วย ทำอะไรหุยมาอีกแล้วท่านี้ เข้าตัว เข้าตัวได้เท่านั้นแหละฟาดตรงคมโอ้ยมึงก็ขยันจุกเดี๋ยวเอ็งเจอนี่ดาบเด็กแว้น ตั้งหลักก่อนล่ะตั้งหลักก่อนแต่ประชิดฟาดขึ้น ลงอีกทีนึงฟาดฟาดมึงนี่ดูคอมโบนี้แล้วแบบลดน้อยชิบหายดูแล้วน่าจะฟันธรรมดาดีกว่ามีลูกเล่นอะไรอีกล่ะ โอ้เม็ด อะไรวะนะโอ้ยลูกน้อง ลงกันให้หมดเลย โอ้ยจะโอ้ยเข้าไปชิดตัวก็เท่านั้นละเข้าไปชิดตัวก็เท่านั้นละ เอ็งไปอีกแล้วเหรอเอ้ยอันนี้ โอ้ยจะโอ้ยดูอัตถะดูโอ้ยเอ้ยเกอร์บิล่าเก็บก่อนแล้วฟันโอ้หลบเอา โอ้โหเกือบโดนแล้วดีนะเกอร์บิล่าช่วยไว้นะ แต่ อุ้ยโอ้ปล่อยบีมได้ด้วย ได้คิดว่านายปล่อยได้คนเดียวเหรอ เอาไป มึงรู้สึกเจ็บหน่อยก็ได้นะ ชิบหายแล้วแขนหมด เหลือแต่ปืนกระด้ามเอาวะ ตอดไปอย่างนี้ก็ได้ นี่ก็ยิงจังเลยปึ๊บ1 2ฟาด1 2ฟาด มึงยังเหลือเลือดอีกเหรอโอเค โอเค ยิงได้ยิงไปยิงได้ยิงไป จบแค่นี้แหละ โคตรสวย เอาละทีนี้มาถึง cutscene อุ้ยจะ โอ้ไม่โอ้โห โอ้มึงยิงไม่ reload มึงยิงได้อย่างต่อเนื่องแขนตูก็ไม่มีแขนตูก็ จบไปอย่าง สวยงาม เดี๋ยวทำไมมองอย่างนั้น เฮ้ย โอ้แม่ สาวฉวย
I'm gonna have to tell her, man.
รอแป๊บ
สำหรับ Devil May Cry 5 ฮะ ใครยังไม่ลองหามาเล่นนะ ผมยังไม่เล่นอีกหลายตัวเลยอย่างเช่นวีตัวใหม่ที่สามารถ summon มอนออกมาตีได้ไหนจะพระเอกเจ้าเก่าอย่างดันเต้ และร่างเทพของเนโร
Listen to me. I told you already. This is not your.
Boom, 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 boom. I want you in my room. Let's spend the